ไปคุยไปเอ้า มันเป็นอะไรก็กล่องปะ
ถ้าอยากรู้
อืม
โทรศัพท์ รุ่นใด
อืม
ดีทางใดเจ้ามักแบบใด
อืม อืม
เจ้ามักถ่ายรูป
อืม
เจ้าก็พิมพ์เข้าไปค้นหาใน YouTube น่ะ โทรศัพท์งบเท่านี้ งบสมมุติว่าอยากได้โทรศัพท์งบมีเงินอยู่ห้าพันจังซี้เจ้าพิมพ์เข้าไป
อืม
ถ่ายรูปสวย
อืม
ถ่ายรูปสวย งบห้าพัน
อืม
เขาก็สิมีรีวิวของเขา โทรศัพท์แต่ละรุ่นเขาสิมาวางเรียงกันเลย
โอ้ยบ่มีแต่เวลาไปบูเรื่องคือเก่าหั่นล่ะผู้หญิงเนาะ
ราคาส่ำนี้
เพียงแต่ว่าอยากก็ต้องเจาะจงว่าโทรศัพท์เราได้เด้อคือได้เครื่องนี้มาแล้ววิธี
เราอยากได้แบบไหนสเปคไหนล่ะ
ตั้งค่าแบบนี้แหละแบบได้มาแล้วสำเร็จแล้วเราตั้งค่าแบบไหนถึงให้ภาพสวยอย่างนี้ไหมเขาอยากรู้วิธีตั้งค่ามันหน่อยที่ว่า ตั้งค่าจากโรงงานเลยบ่หรือว่า มาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแก้แค่นี้เขาอยากรู้ตรงนี้
โทรศัพท์แต่ละรุ่นส่วนมากเขาบ่ได้ไปตั้งค่ากล้องมัน
ให้มันธรรมชาติจากโรงงานเลย
ธรรมชาติโหมดมันก็มีให้โหมด
อ๋อหมดยังไงอะ โอ้หมดภาพยนตร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ปะ
โหมดผู้เชี่ยวชาญ
เออหลวงพ่อสงสัยเครื่องนั้นล่ะเครื่องเก่าเครื่องไอ้นั่นน่ะเออเรื่องมีสิบเอ็ดน่ะโน้ตสิบเอ็ดอ่ะสงสัยเขาไปตั้งแบบอัตโนมัติไงพอพอเราจ่อกล้องไปใส่ใส่ใส่กับข้าวอาหารอย่างเงี้ยมันเปิดไฟเป็นลูกเออช้อนกับส้อมมาเลยอ่ะหมดอาหารให้เลยอ่ะโดยอัตโนมัติเลยอ่ะ อืม มันก็ดีนะแบบนั้นอ่ะ อร่อยไหมนี่ปะ
อร่อย
อร่อยมากเนาะดูสวยมากเลย สีเหลืองเออเฮ้อสวยมากเลย
ถ้าอยากได้ ความรู้เพิ่มเติมก็พิมพ์เข้าไป รุ่นนี้เบิ่งเขารีวิวที่แรกเขาสิว่าจั่งใด
อืม ไม่ไม่รู้เรื่องหรอกผู้หญิงกับป้ามันไม่
ดีบ่
มันได้อย่างค่อยกับนั่นเนาะ ความจำไม่ดีๆอย่ากับข้าวคุณตา หมดเลยคือเริ่มอิ่มไหมน่ะจะจะเพิ่มอีกไหมน่ะข้าวอ่ะ
อิหยังข้อยมันให้มาพร้อมไอ้โมโค
กินไปคุยไปพี่น้องคุยเรื่องกล้อง
ถ่ายรูประยะสี่เซน
การถ่ายรูปกล้อง เห็นเมียจะเมียเมียถ่ายรูปไม่ไม่ไม่สวยก็เลยบ่น ก็เลยแนะนำเมียก็ไม่รู้เรื่องคือเก่าเลยป้าเอ้ย
บางรุ่นก็ได้แค่ เอช ดี บางรุ่นก็ได้ Full
เอช ดี เออบางทีมันขึ้นเอช
เอช ดี
ดี เองเลยไหม เอช ดี นี่คือดีภาพชัดเป็นบอกป้า
ดีแต่บ่สู้อั่น
อ๋อ
ตัวมีตัวดีกว่านี้อีก
ไม่ถ้ามันขึ้น เอช ดี นี่มันดีป่ะภาพภาพดีป่ะ
ระบบเอช ดี
เอช ดี คืออะไรระบบ เอช ดี คืออะไร
เอาภาพเสียง
อ๋อภาพเสียงคมชัด
อืม
โอ้ แบบนี้เองเหรอ
แต่ Full ได้บัดนี้ Full ตัวมีตัว F ได้บัดนี้ Full
เออคืออะไรอ่ะ
เอช ดี ได้บัด
เออคืออะไร
มันก็ดีกว่านี้
เอาเลย